ครั้งแรก ประกบน้ำมนต์ธีรนัยเนส เอ เอฟ เก้า และนักแสดงละครเวทีมากฝีมือคับคั่ง ในละครเวที นางพญางูขาว The Musical
ถึงแม้ว่าเรา จะเหมือนมนุษย์ แต่อย่างไรเราก็คืองูป่า ที่ของเรา คือพงพนาต้องจำไว้ว่าเราไม่ใช่คน ฟัง นี่สิ พี่สู่จินเสียงหัวใจที่อยู่ภายใน ร่ำร้อง ดังน้ำค้างที่ทอประกายสีทองส่องสว่าง กลับจางเปลี่ยนผัน มนุษย์ หรืองู ก็ไม่ต่างกันทั้งเลือดเนื้อ วิญญาณจิตใจ จริงของน้อง จริงๆ หัวใจที่อ่อนละไม กว่าสายธาราเรื่องรื่นชื่นบานบุพา เลือดในกายนั้นอาจเย็นเยียบกว่าแต่ก็แดงดังชาติฟ้าไม่ต่างกัน หัวใจที่อ่อนละไม กว่าสายธาราเรื่องรื่นชื่นบานบุพา เลือดในกายนั้นอาจเย็นเยียบกว่าแต่ก็แดงดังชาติฟ้าไม่ต่างกัน
อื้อหือ
ค่ะ นี่ก็เป็น
โอ้โห
ฉากหนึ่งนะคะคุณจ้อใครที่ไปชมละครเวทีนางพญางูขาว The Musical มาแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นฉากที่ ตัวของงูขาว
นี่คือว่าเป็นพี่น้องกันใช่ไหมเนี่ย
งูเขียวพี่น้องกันเนี่ยได้ไปเจอกับ
อ๋อ
ชื่อเชียนใช่ไหม
หรือเฮียกวง
หรือเฮียกวง วันนี้เราก็เลยได้เชิญทีมนักแสดงจากละครเวทีเรื่องนี้มาพูดคุยกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ชายนะคะแล้วก็คุณน้ำมนต์แล้วก็น้องเนส
ค่ะ
เอฟ เก้า นะคะแล้วก็พี่ลิงนะคะ
ครับ
อืมก็เล่นกันไป อพอสมควรแล้ว
คือวีคที่แล้ว
นะคะเออเป็นไงบ้างคะพี่ลิงเพราะว่าเรียกว่าละครเรื่องนี้ก็ตั้งใจที่จะส่งท้ายปีเก่าเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ ก็เออ ได้คือเรื่องนี้นี่ตั้งใจเอากลับมาทำอีกนะคะในปีนี้แล้วก็เราก็ต้อง
ค่ะ หายไปสิบสี่ปีอืม
ใช่ค่ะ แล้วก็มันจะมีการเปลี่ยนแปลง ในกลวิธีการเล่าเรื่องอะค่ะ
อืม
ค่ะ
นะคะจากสิบสี่ปีที่แล้วที่ที่มันจะเป็นพูดแล้วก็เป็นการเล่าเรื่องซ้อนเรื่องราว
ค่ะ
แล้วก็มีคอรัสเป็นคนร้องเล่าเรื่องแต่พอมาปีนี้ก็จะให้เป็นตัวละครเนี่ยเป็นคนสื่อสารถ่ายทอด
ค่ะ อืม
เรื่องราวเอง
ค่ะ
อ๋อ
คุณน้ำมนต์เนี่ยโอ้โห เสียงแบบสุดยอดมากเลยนะคะ
คุณค่ะ
ฟังนะโอ้โหขนลุกขนพองไปหมดเลยเนี่ย
หนาวเหรอครับ
นะ เดี๋ยวน้ำมนต์เป็นงูงูเขียวหรืองูขาวนะครับ
โอ้โหนี่
ขาวสิคะ
ยังดูไม่ออกเลยครับพี่จ๊ะ
อ๋อ สีสีแหมเราก็แหมคิดไม่ทัน
คืออย่างน้องน้ำมนต์แล้วก็น้องเนสนี่ก็เป็นนักร้องอยู่แล้ว แต่พี่ชายเนี่ยสิ
ค่ะ
ครับ
พี่ชายก็เป็นครั้งแรกที่มาเล่นละครเพลงนะ ละครเวทีเคยเล่นมาแล้ว แต่เพลงเนี่ยเพิ่งครั้งแรก
ใช่ครับ
พอเขาติดต่อมาว่าเป็นละครเพลงนี่พี่ชายรู้สึกยังไงคะ
ก็
ซึ่งพี่ชายจะต้องร้องเพลงนะ
เออ
ใช่ครับ
ฮะ
คำตอบแรกคือไม่ไม่เล่น <laughs> ไม่ไม่ใช่ไม่อะไรนะคือไม่กล้าจริงๆเพราะว่าเป็นคนที่ไม่กล้าที่จะร้องเพลงอยู่แล้ว
อืม
เราไม่เคยไม่เคยเรียนไม่เคยฝึกไม่เคยทำตรงนี้มาก่อนแต่ว่าพอพอคุยกับพี่ลิงแล้วได้เข้าไปเทสอะไรแล้วแล้วแบบคือจริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าบรรยากาศครับบรรยากาศของของการทำงานพอเจอพี่ลิงแล้วมันมันคืออะไรครับอะไรครับหัวเราะอะไรครับ
เจอพี่ลิงแล้วต้องร้องไงคะ
ต้องร้อง
ต้อง
ไม่
ไม่ร้องไม่ได้
ยังไงก็ต้อง
เออคือคือมันทำให้เกิดเหมือนแรงบันดาลใจครับว่าอยากจะทำอะไรที่มันที่เราไม่เคยทำอยากจะทำอะไรที่ที่มันท้าทายตัวเองก็เลยได้
เออ
อืม
ลองมาเล่นละครเรื่อง นางพญา
งูขาว
นาง นึกว่านางพญาบาบาเรีย เพราะว่าตอนแรกคือบอกใครก็ไม่มีใครเชื่อสักทีว่าชายอิตาเลียนนะครับ
ฮะ
เออ
หน้าตาอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
ครับก็เลย
จิตวิญญาณเป็นอิตาเลียน
จิตวิญญาณจึงเป็นอิตาเลียน
ค่ะ น้องเนสเองนี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะที่มาเล่นละครเวทีเลยพูดง่ายๆนะอืมอืม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ฮะ
ก็ตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าไม่เคยเล่นละครเวทีมาก่อนแล้วนี้มาเจอเรื่องที่แบบต้องร้องทั้งเรื่องด้วยค่ะก็มาเจอพี่น้ำมนต์พอรู้ว่าต้องมาเป็นน้องพี่น้ำมนต์ใช่ไหมคะโอ้โหอย่างที่บอกคือเราก็รู้แล้วว่าพี่เขาเป็นคนร้องเพลงเพราะมากค่ะแล้ว
ค่ะ
ครับ
ต้องมาประกบคู่กันคือต้องยอมรับว่าแบบมันต้องเกิดการเปรียบเทียบแต่ไหนก็จะแบบ
อืม
คิดว่าเราเป็นรุ่นน้องเราก็แบบยังบำเพ็ญตบะได้ไม่เยอะ
อ่า
ยังไม่ครบพันปี
ได้ไม่เยอะเท่าพี่ยังไม่ครบพันปีเท่าพี่เนี่ยความเก่งความสามารถอาจจะไม่เท่าแต่ก็เราจะมีลูกเล่นอีกแบบหนึ่งเราจะแบบเน้นไปทางที่แบบสดใสร่าเริงมากกว่าอย่างนี้
เออ อ่า
ฮะ
ค่ะใช่เรื่องไพเราะต้องมอบให้พี่เขาไปค่ะ
อืมส่วนน้ำมนต์นี่เรื่องร้องนี่ถนัดอยู่แล้วนะครับ
เออ ค่ะ
คราวนี้เรื่องนี้เนี่ยมันทำให้น้ำมนต์มีความรู้สึกเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างจากที่เคยผ่านมา
ยากค่ะ เนื่องจากอันดับแรกเลยนะคะ
มาเจอชายเนี่ยเหรอ
ก็ มาเจอชาย
ต้องร้องกับชาย
ไม่หรอกเจอชายนี่โอเค เพราะว่ารู้สึกมีความภูมิใจขึ้นมานิดนึงว่าเออเราจะเป็นนางเอกที่ตัวเล็กลงนิดนึง
นี่ไง
ไม่ค่ะ คือความยากของมันเนี่ยเรื่องนี้นี่เพลงยากยากกว่าเรื่องเก่าๆ
อืม
อืม
มาก แล้วก็รู้สึกว่าแบบเออ เราหายจากเวทีไปนานพอสมควรเราก็รู้สึกว่ากลัวว่าแรงเราจะตกอะไรเงี้ยแล้วก็ก็ก็เลยไปเริ่มไปออกกำลังกายไปทำอะไรให้ให้ตัวเองฟิตแล้วก็มาถึงก็รู้สึกว่าคิดไม่ผิดจริงๆเพราะขนาดออกกำลังกายมาเยอะแล้วมาเจอนี่วิ่งไปหลายๆรอบยังหอบเป็นงูหอบมาก
อืม อืมอืมครับ
เออ
แต่นี่จริงๆแล้วเขามาแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนก็ตายแล้วครับ
ใช่
เวลาเขามาร้อยที
จริง จริงค่ะ
ใช่มีตอนหนึ่งแบบว่า อะไรอย่างเงี้ยนะโหแบบสุด
คาเดนซ่า
คาเดน
ยอด
ใช่ไหมคะ
ซ่าใช่ไหม
มากเลยนะคะ
ท่อนคาเดน
เกล
ภรรยาไทยไปดูครับ
ค่ะ ค่ะ
น้ำมนต์ร้องภรรยาไทยหูวิ้งเลยครับ
โอ้
เจอมนเป็นที่ไมค์เป็นที่ไมค์
ย แล้วก็เล่นเอ่อดนตรีสดด้วยนะคะพี่ลิง
สดค่ะ ใช่
เนี่ย
โอ้โหนี่คือมั่นใจในตัวนักแสดงมากเลยใช้ดนตรีสดเลย
มากค่ะ คือจริงๆแล้วถ้าเป็นละครเพลงทุกเรื่องเราใช้ดนตรีสดอยู่แล้วค่ะแล้วก็แต่ว่าคราวนี้
ค่ะ
cast ที่ได้มาเนี่ยคือโชคดีคือทุกคนถือว่าอย่างน้อยมีพื้นฐานที่ดีนะคะเป็นเป็นแบบคือหูดีด้วยแล้วก็เหมือนกับแบบการที่เราเลือกมาเนี่ย
ค่ะ
เหมือนเราเลือกอ่าที่จะเอาสมดุลของของตัวละครซะมากกว่านะคะหมายถึงว่า
อืม
อืม
อ่าเพราะว่าละครเนี่ยมันก็ยังต้องสื่อสารในในการถ่ายทอดชีวิตของตัวละคร
ค่ะ
นะคะมันก็ต้องใช้ทั้งการแสดงแล้วก็การร้อง
ค่ะ
ซึ่งไอไอส่วนผสมตรงนี้ที่ที่เราก็จะให้ความสำคัญกับมันมาก
อ่าและเนื้อหาเพลงนี่ก็ดีมากๆด้วยนะคะ
ครับ อืม
ยังมีฟาไห่
ท่านปะ
ค่ะท่านฟ้าไทย
ท่านฟาไห่นี่ก็โอ้โหเสียงพลังเสียงนี่แบบ
ฟาหายนี่คือใคร
เนี่ยเนี่ยฟ้าไทยคือค่ะคุณ
นี่ไงคนที่จะมากำจัด
คุณจอห์นธานี
นางพญางูขาว
อ๋อ
อืม
ใช่
ค่ะ
นี่มีทั้งหมดสามองค์นะฮะ
ครับ
สองชั่วโมงครึ่ง
ครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
อืมค่ะอ่าพี่พี่ชายได้อะไรจากละครเวทีเรื่องนี้บ้างคะ
สำหรับชายเองเลยเนี่ยคือจริงๆแล้วมันมันเหมือนเป็นการ เข้าโรงเรียนครับ
เออ
เพราะว่านี่คือได้เริ่มต้นจากเบสิกใหม่หมดเลย
อืม
แล้วมันเป็นการเติมพลังในการเป็นนักแสดงแล้วก็แบบรู้สึกรู้สึกเห็นค่ากับสิ่งที่ที่ตัวเองมีโอกาสได้มาทำตรงนี้มากแล้วรู้สึกว่าแบบ
อืม
มันทุกคนจะบอกว่าเดี๋ยวจะหลงรักละครเวที
เออ
แล้วคือยังไม่ทันได้เริ่มเล่นเลยด้วยซ้ำไทยตอนนี้ไทยก็แบบหัวปักหัวปั๊มแล้วอะเราเสียดายมากที่เราเล่นกันแค่แปดรอบเท่านั้น
ใช
ค่ะ
เองแล้ว
อืม
่
รู้สึกว่าแบบคือคืออยากจะให้คนมีโอกาสได้มาสัมผัสตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
อืม
เออ
ครับ
แล้วหลังๆนี้พี่ชายก็คงจะเสียงดีขึ้นเยอะเลย
ครับ
<laughs> เสียดายวันนี้ไม่ได้แบบว่าลองซ้อมร้อง
นะ
ใช่ไหม
ต้องไปดูครับต้องไปดูที่โรง
จริงๆ
ใช่
ละคร
ยังเหลือเวลาอีกกี่วีคฮะพี่
เออ
เหลือ
ก็เหลือวิก
ลิงฮะ
วีคเดียว
วิก
สุดท้ายค่ะ
วีคสุดท้าย
เดียวเท่านั้นแล้ว
ก็
แล้ว
สี่รอบสุดท้ายใช่
คือเสาร์อาทิตย์นี้
เสาร์อาทิตย์นี้เท่านั้น
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ครับ
จบแล้ว
แล้ว
เหลืออีกสี่รอบเท่านั้นครับ
ทำตามกำลังทุนค่ะ
อ๋อ อ๋อ
อ่า
ก็จริงๆแล้วเรามารายการเราเราก็อยากจะมีใคร
ค่ะ
ครับ
สนใจอยากจะเป็นสปอน
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์
เซอร์เราก็อยาก
ใจดี
เดี๋ยวเราจะ restage ให้ทันทีเลยนะครับ
restage นะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นละครที่ดีค่ะ
ค่ะ
ทางทางโต๊ะข่าวอยากจะสปอนเซอร์ไหมครับพร้อมไหมครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ค่ะเดี๋ยวติดต่อเบื้องหลังกันเลยทีเดียวนะคะค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะทั้งสองท่านนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เรียกว่าใครที่ชอบละครเวทีเนี่ยนะคะก็จะหลงเสน่ห์จริงๆนะคะอืม
ครับ อืมไปได้นะครับที่ M Theater นะครับวีคนี้วีคสุดท้ายแล้วครับ
ค่ะ
เราพักสักครู่นะครับช่วงหน้าเรารีบกลับมาครับในตะลุยกองถ่ายนี้